เนาะเข้าใจเนาะเข้าใจเนาะมันเกาะผ้าเขียวอยู่ตอนนี้
ลงจากน้ำลึกไหมครับผ้าเขียว
ฮะ
กับไข่
ปลาเขียวเวลาเราวางในน้ำมันก็จะอยู่จมน้ำอยู่มันจะไม่โผล่หรอกมันจมน้ำ เราก็โรยไปมันก็จะเกาะ ไข่มันก็จะเกาะอยู่ในน้ำ
ถ้าเราไม่ใส่ผ้าเขียวมันจะตกถึงพื้น
ใช่มันจะตกถึงพื้นใช่ใช่ใช่เราต้องใส่ผ้าเขียว
ให้มันประคองอยู่
ประคองอยู่จากนั้นก็ ทิ้งไว้ประมาณ วันสองวันมันก็จะแตกเป็นไข่เป็นฟักมันจะฟักออกมา
คือสังเกตดูเนาะ
ใช่
สังเกตดู
สังเกตดูใช่
เราต้องสังเกตดูว่า
สังเกตดู
ปฏิกิริยามันจะเป็นยังไง
ใช่ปฏิกิริยามันก็ส่วนมากจะประมาณวันคืนหนึ่งสองวันนี่ เห็นชัดแล้วนี่
มันก็จะเหมือนลูกไอ้
ปลาหมอ อันนี้ปลาดุกนะเข้าใจปลาดุกแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับ
ระหว่างที่เอาไข่โรยใช่ไหมมันเป็นตัวใช่ไหมครับระหว่างออกซิเจนให้เป็นฟองอากาศหรือเป็นน้ำหมุน
ออกซิเจนนะ ออกซิเจนออกซิเจนถ้ามีออกซิเจนก็ใช้ออกซิเจนฟอง ขึ้น ออกซิเจนไม่ต้องใส่เยอะใส่น้อยๆใส่ให้มันบางๆให้มันน้ำมันสะเทือน นะให้มันเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติน้ำธรรมชาติมันจะ
อย่าให้น้ำมันนิ่ง
ใช่อย่าให้น้ำมันนิ่งให้มันเคลื่อนไหวนิดนึง เนี่ย มันจะทำให้ไข่
ให้ปลามันลอย
ใช่ใช่ไข่มันมีออกซิเจนในน้ำเนี่ยลูกปลามันจะได้แข็งแรงโตมาแข็งแรงเลย อันนี้สำหรับปลาดุกเนาะอันนี้สำหรับปลาดุก ต่อไปปลาหมอ อ่ะปลาอย่าให้มันกระโดดออกได้นะให้มันอยู่ด้วยกันทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน
ให้มันอยู่ด้วยกันให้ผสมกันเองอ่ะ
ใช่ มันจะไล่กันเองทั้งคืนวันนั้นอ่ะ ยิ่งฉีดเยอะด้วยรับรองมันคึกทั้งคืน เหมือนไวอาก้าแบบนั้นแหละ กินไวอาก้ามันก็คึกอันนี้ก็เหมือนกันไปให้มันกินฉีดตัวนี้ให้มันคึกทั้งคืน ตัวเมียไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนเช้ามาไข่เต็มเลย ตื่นเช้ามาไข่ปลาหมอเนี่ยเต็มบ่อเลย จากนั้น ใช่จากนั้นไข่มันออกมาเต็มบ่อแล้วให้เรายก พ่อแม่พันธุ์ออกก็เอาไปลงไว้ในบ่อให้อาหารให้มันกินให้สมบูรณ์ต่อ
พ่อพันธุ์ต่อ
ปลาหมอไม่ตาย
แต่ปลาดุกตาย
ปลาดุกมีตัวผู้ตัวเดียวที่ตายนะตัวเมียไม่ตาย
ปลาหมอนี่ไข่ปล่อยตามธรรมชาติเลย
ปลาหมอเวลามันไข่แบบแล้วเราก็ให้กิน อนุบาลเนาะ
ต้มไข่เหลือง
ต้มไข่แดงไข่ไก่ไข่แดง อนุบาล
เหมือนไข่ปลาดุกไหมครับต้องมีผ้า
ต้องเอาแม่มันออกไหมไอ้ที่ว่า
เอาแม่มันออกปลาหมอเอาแม่มันออกด้วยพ่อมันเหมาะพ่อแม่มันออกที่มันผสมเมื่อกี้
ตัวนี้เราตายแล้วเราไปกินต้มใช่ไหมเนี่ย
พ่อแม่พันธุ์เอาออก
ได้
ได้เอามาเพาะอีกได้ใช่เราต้องเอาไปเลี้ยงให้มันสมบูรณ์
แล้วไม่ต้องฆ่ามัน
มันสมบูรณ์พันธุ์ต่อ
มันอยู่ลึก
แยกออก
ฮอร์โมนมันอยู่
ต่อได้
เป็น
ต้องเอาฮอร์โมนมัน
ออกซิเจนก็ใส่เหมือนกัน
มาฉีดใส่นะ
ไม่ต้องผ้าขยงตัวนี้ไม่ต้องผ้าขยงเด้อ
ปลาหมอเทศไม่ต้องพัก
ปลาหมอไม่ต้องผ้าขยง หรือเราจะเพาะแบบง่ายๆบ้านเรา เรามีกระชังใช่ไหมกระชังปลาสระเราสะอาดไม่มีลูกปลาไม่มีอะไรเติมน้ำใหม่ๆเติมน้ำเมื่อคืน เอากระชังลงปั๊บ ฉีดเสร็จเอามาลงในกระชังก็ได้ ลัดขั้นตอนก็ได้ฉีดแล้วก็ลงให้มันเล่นกันในกระชังในนาในธรรมชาติเลยให้มันไข่อยู่ในบ่อดินธรรมชาติเราจากนั้นก็เราก็ยกตอนเช้าก็ยกเอาพ่อแม่พันธุ์ออกมันก็จะไข่อยู่ในสระมันก็จะฟักในสระไปเลยนี่แบบนี้ก็ได้ นะตัวนี้ก็ง่ายง่ายกว่า แต่ว่าถ้าเรามีระบบขั้นตอนที่มันถูกต้อง มันจะทำแบบนี้มันต้องมีบ่อปูนบ่ออะไรแบบนี้ แต่บางคนเขาลัดขั้นตอนเอาก็มีนะ ทุกศาสตร์มัน มีศาสตร์มันลัดขั้นตอนได้ ใช่แต่อัตราการรอดอะไรมันก็ต่างกันนี่
เราฉีดฮอร์โมนไปแล้วนะ
ปริมาณน้ำ ในบ่อปูนเท่ากัน
เอาไปกินไหมคนกินมันจะคึกไหมคนกินเนี่ย
ยิ่งกินดียิ่งดีรสยิ่งคึก
กินได้ใครจะเอาไปในตัวนี้เอาได้ดิ
เดี๋ยวผมเอาเด้อ
เออไปได้
เดี๋ยวเวลากินมันจะคึกไหม
มา ถ้าคึก
หาเบอร์หนึ่ง หาเบอร์หัวหน้า ขอเบอร์ไว้ด้วย
ครับ
แต่คน
ผู้ใดอยากได้ปลาไปก็ยกมือเด้อ
บ่กล้าดอกย่านบ่ได้นอน
เดี๋ยวสิทั้งคืนนะ
พอเข้าใจเนาะพอเข้าใจแล้วเนาะพอมองเห็นภาพแล้วเราได้ทำเราไปได้ปฏิบัติแล้วมันพอรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
การรีดการผ่า
ใช่
การเอา
ต่อไปผมจะแนะนำกบเนาะลูกกบ ลูกกบนะ ปลาหมอ อ๋อตัวผู้ใช่ไหม ปลาหมอเนี่ยเอาเท่ากันเลย ตัวต่อตัวเลยง่าย ถ้าเป็นไม่ได้คือเอาตัวผู้เยอะกว่า ไอ้ปลามันรุมโทรมแบบนั้น โอเคเนาะพอเข้าใจ
ตอนนี้ก็รถ
โอเค
หมอลงหมอลำนะครับก็เริ่ม
ใครสงสัยอะไรไหม
ทยอยเข้ามาจอดใน
เพาะปลา
ลานนะครับ
เพาะปลาดุกเพาะปลาหมอเนี่ยใครสงสัยตรงไหนไหม
สนาม สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้าน
สอบถามได้นะ
กะสังนะครับ
ต่อไปกบนะต่อไปจะขึ้นไปกบแล้ว
ตอนนี้ก็ รถก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับรถ หมอลำนะฮะ
อ๋อเลี้ยงปลาในบ่อปูน ในบ่อพลาสติกใช้น้ำประปาได้ไหมได้ ตอบว่าได้แต่ต้องทิ้งไว้ประมาณ ไม่น้อยกว่า3 ชั่วโมง นะ ใช่ให้น้ำมันนี่ก่อนนะพ่อนะ ฮะ ตอนเพาะเนี่ยขอให้เป็นน้ำสะอาด น้ำประปาไม่ดีเด้อตอนเพาะ ขอให้เป็นน้ำสระหรือน้ำฝนก็ได้น้ำสะอาดน้ำประปามันมีคลอรีนมันจะมีผลต่อในการเพาะ ใช่ถ้าเรามีไดโว่นะเราเจาะน้ำเองแบบนั้นได้อยู่เราดูน้ำบาดาลเราได้น้ำบาดาลได้ ไม่ต้องไปใส่คลอรีนไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งนั้นนะ ห้ามไปใส่ แต่น้ำประปาเนี่ย เหมือนที่ผมบอกนะเปิดน้ำมาทิ้งไว้ก่อนประมาณสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปให้น้ำมันจางก่อนนะคลอรีนมันจางก่อนแล้วก็ใช้ ถ้าเราไปผสมตอนนี้นะเรียบร้อยครับตายหมดไม่อยู่ เพราะว่าผมเคยใช้อยู่ผมไปใช้น้ำประปาในการเพาะปลาหมอ นะตอนแรกผมไม่รู้ ผมว่าทำไมลูกปลามันฟักเต็มบ่อเลยแต่ไม่เกิน3 วันมันตาย ผมมานั่งคิดอยู่ตั้งนานว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเกิดจากผมเพาะเองหรือยังไง มาคิดได้ตอนหลังว่าเราใช้น้ำประปานั่นแหละเห็นไหม นี่น้ำประปา ใช่ กบอะไรก็เหมือนกันน้ำประปา
รสนัวครับรสแซ่บนัวนะครับรสแซ่บนัวครับ
น้ำประปาต้องทิ้งไว้ประมาณสักวันหนึ่งก็ได้ที่เราชั่วนะทิ้งไว้เลยสักวันหนึ่ง ใช้ได้แต่ว่าต้องทิ้งไว้ก่อน โอเคเนาะเข้าใจเนาะ มีสงสัยอะไรไหม สงสัยไหมถ้าไม่สงสัยเอากบเนาะเอากบโอเค ต่อไปกบ กบตอนนี้ พ่อแม่พันธุ์พอเข้าใจไหมพ่อแม่พันธุ์เคยรู้ไหมแม่พันธุ์น่ะ ตรงนี้มันจะขาวหมดเลยมันจะไม่มีจุดถ้าพ่อพันธุ์มันจะมีจุดตรงนี้ คอ เวลามันร้องอบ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 มันจะมีจุดดำๆ ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียมันจะตัวใหญ่ สังเกตยังไงว่ากบมันท้องแก่ ท้องแก่ท้องแก่เวลาเราเห็นกบตัวเมียมันอ้วน
ก่อนที่มันจะเน่าเราก็เอาไปตากแดดก่อนนะครับ
ท้องป่องเรามาจับดูตรงท้องมันเด้อมันจะสาก นะ มันกรึ้นะกรึ้ กริกรึ้หรือกริ ภาษาเขมรกริ กริเนาะ กริกรินั่นแหละ มันสากแสดงว่าไข่มันแก่แล้ว ไข่มันแก่ แยกออกเลยตัวไข่แก่แยกแม่พันธุ์แยกออก ตัวผู้แยกออกแยกออกจากกันนะห้ามอยู่ด้วยกันนะ พ่อแม่พันธุ์ห้ามอยู่ด้วยกัน เวลาฝนตกหรือเราทำฝนเทียมเราทำฝนหลวงของเรานะเราทำเป็นสเปรย์น้ำนะสเปรย์น้ำให้น้ำมันอยู่ประมาณกบประมาณนี้นะสเปรย์น้ำให้มันมีน้ำออกไหลออกด้วยนะสเปรย์น้ำทำเป็นสเปรย์แล้วก็ตีเป็นสังสีปั๊บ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 ตอนกลางคืน สักพักหนึ่งมันจะมากอดกันเลย ตัวผู้มันจะมากอดตัวเมียแล้วเราก็สเปรย์ไว้ทั้งคืน นะมันจะกอดทั้งคืนนั่นแหละตอนเช้าช่วง6 ทุ่มมันจะไม่ไข่นะมันจะมาไข่ช่วงประมาณตี 3ตี 4เนี่ย กบ นี่ธรรมชาติของมัน มันจะมาไข่ช่วงตี 3 ตี 4 เห็นไหมที่กบมันจะสูญพันธุ์ เพราะว่าคนชอบไปจับตอนตี 3 ตี 4 ช่วงมันจะผสมพันธุ์นะ แล้วเขาจะจับช่วงนั้นนะได้กบเยอะด้วย นั่นแหละ นะ ตอนเช้ามาไข่มันจะเต็มเลย จับตัวผู้ตัวเมียออกนะ จับตัวผู้ตัวเมียออก จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่ง 2 วันมันฟักไข่เต็มเลย ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนนะ ของกบเนาะ ไม่ต้องฉีดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องฉีดฮอร์โมน ใช้ระบบธรรมชาติอย่างเดียวเลย ผมอยากให้ทุกคนที่มาฟังวันนี้นะ ให้ไปทำกบดูนะ ถ้าทำกบได้ตัวละบาท ลูกกบตัวละบาท 100,000 ตัว 100,000 บาทนะครับ นะ ลูกกบ ใครๆก็ทำได้ ปอปลา งองู ปอปลา ตาสา ตามี ตาอะไรทำได้หมด กบทำง่าย แล้วก็ได้เงินง่ายด้วยนะ ลองไปทำดูเด้อ เป็นอาชีพของเราต่อไป ตอนแรกผมทำปลา ผมทำปลาอยู่ เพาะปลาทำปลาอยู่ เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะขายถูกๆ เราก็ทำกบดู รู้ไหม ทำกบต้องปีหนึ่ง ปีหนึ่งเด้อ อายุของมันต้องปีหนึ่งนะ เอามาทำพ่อแม่พันธุ์ จำเนาะ จำได้เนาะ ปลาหมอก็เหมือนกัน ต้องปีหนึ่ง ต้อง 1 ปีเด้อ อายุของมัน กบก็เหมือนกัน สมบูรณ์พันธุ์มันต้องปีหนึ่ง เข้าใจเนาะ ง่ายๆเนาะ เข้าใจ อยากให้พวกเราไปทำดูเด้อกบ โดยเฉพาะกบเนี่ย ภาคปฏิบัติไปทำเลย เป็นอาชีพของเราเลยกบ ทั้งกบทั้งปลาเนี่ยทำได้ นะ ตอนอนุบาลลูกกบเหมือนกัน ไข่แดงเหมือนกัน ใช่ ไข่แดง อัตราเราให้ก็คือไข่แดง ให้พอเป็นจุดเป็นจุดให้มันตอด เราสังเกตดูว่ามันกินหมดไม่หมดนะ เพราะว่ามันกินตลอดเรื่อยๆ กินวันละสองเวลา สามเวลาก็ได้ ให้กิน อยู่ที่ความประณีตนะ งานทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ความประณีตของแต่ละคน ถ้าใครประณีตมากคนนั้นได้เปรียบ นี่นะ ทำงานละเอียด โดยเฉพาะคนแก่บ้านเราจะเป็นคนละเอียดอยู่แล้ว ผมเชื่อนะ ทำงานละเอียด คนที่ทำงานละเอียดนะ จะได้เปรียบ แค่นี้เนาะ ตัวนี้เนาะ เข้าใจเนาะ สงสัยอะไรอีกไหม <laughs> สงสัยแต่ตัวเมียใช่ไหมนี่ <laughs> ฉีดไปแล้วคึกแน่นอนวันนี้ แต่ตัวผู้ตายแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ ไหนหัวหน้าเอาไปบ่ โอเค โอเค เอาไปเลย ครับ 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 พยายามนะ
นี่ครับ โอ้
แปรงสีฟันนะคะ ใครได้แปรงสีฟัน
นักเต้นนะครับ นักเต้นมาแล้วครับ นักเต้นนู่น นักเต้นหมอลำนะครับ
ขอแปรงสีฟัน
อีสานนครศรีนะครับ
เข้าใจแล้วเนาะ เอาให้ข้อมูลเยอะเลยเราไม่ได้ มันจะ เอาไปพัฒนา เอาความเข้าใจ
ปลานะคะ หมักเสร็จแล้ว เราจะทิ้งข้ามไว้ 1 วัน ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ พักไว้อุณหภูมิปกติข้างนอกปกติเลยค่ะ 1 วัน 1 วันจนน้ำออก หมักน้ำนะคะ ให้ตัวปลาแข็ง เสร็จแล้วพอตัวปลาแข็งเราเอาออกไปตากแดดหนึ่งแดดนะคะ ไม่ต้องล้าง หมักแล้วไม่ต้องล้างนะคะ เสร็จแล้วไปตากแดดหนึ่งแดดให้มันแห้ง เราก็มานำไปทอดรับประทานได้ปกติเลยค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อันนี้ก็ขออนุญาตเนาะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน นี่เป็นหัวหน้าเกษตรวัดพระแก้ว เป็นเพื่อน เรียนด้วยกัน สถาบันเดียวกัน สอบถามได้ สอบถามได้ สถาบันเดียวกัน <laughs> เห็นว่าแกได้สอบมาบรรจุได้อยู่ที่นี่เนาะ ตำบลพระแก้วนี่มีกี่หมู่บ้าน
กำตัวปลา
18 หมู่บ้าน 18 หมู่บ้าน โอ้ น้อยกว่าปรือใหญ่ ปรือใหญ่มี 20 หมู่บ้าน
ขยำให้มัน
ปรือใหญ่ 20 หมู่บ้าน ใหญ่กว่า ใหญ่อันดับ 2 ของอำเภอขุขันธ์ รองจากตำบลสโหน ตำบลสโหน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ นอนแถวเจ๊ แล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวนะพี่แบงค์ล่ะ
นี่นะครับ เราไปดู อันนี้ปลาดุกนะครับ อันนี้จะมาดูหมู อันนี้เครื่องเทศก็ยังตำอยู่
เสร็จแล้วพักไว้ ไปทานข้าวกลับมา มาแพ็คใส่ถุงค่ะ
หั่นกำลังซอย
เข้าใจเนาะ ได้มีความรู้
ทำเสร็จกินได้เลยนะครับ เพราะมันต้มสุกแล้ว ต้มสุกทำเสร็จก็กินได้เลย นี่ครับหม้อ ปลาดุก ปลาดุกต้องผ่านด้วย 1 วันก่อนตากแดด ตากแดดแล้วก็มาทอดกินได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็ทำกินได้เลยครับ ทำเสร็จแล้วปุ๊บ
ปรบมือวิทยากรหน่อยครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงไมค์ขึ้นอีกนิดหนึ่งลูก แล้วปิดดนตรีก่อน สาม สี่ ก็ในนามของพี่น้องชาวตำบลพระแก้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรที่ท่านสละเวลามาให้ความรู้ในเรื่องของการผสมพันธุ์ปลา การเลี้ยงไข่ปลานะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนคนตำบลพระแก้วนะ ซึ่งโอกาสที่เราได้มาร่วมกันอย่างนี้นี่ก็ไม่ค่อยจะมีบ่อย หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรปลา หลักสูตรหน้าผมจะเอากบ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องตามติดเราให้ดีนะครับ ว่าทำยังไงวิธีผสมพันธุ์กบ ไม่ต้องไปหาซื้อลูกอ๊อดให้มันยากในแต่ละครั้งแต่ละปีนะครับ จะให้จบหลักสูตรอยู่ที่ จบแล้วพวกเราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้ด้วยตัวเองนะครับ พึ่งพิงพึ่งพาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้ เพราะฉะนั้นในนามของคนพระแก้วทุกคนวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรนะครับ ผมไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนท่าน นอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็เสียงปรบมือดังๆให้กับวิทยากรอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวดูชื่อของคนที่นั่งอยู่ในนี้ก่อนนะ เพราะว่าจบหลักสูตรแล้วผมก็เลี้ยง หลักสูตรปลาก็จะมีปลาให้ หลักสูตรกบก็จะมีกบให้ หลักสูตรเงินเดี๋ยวจะมีเงินให้นะครับ ธีรพงษ์ ดีนาน ยกมือทีฮะ ยกมือนะครับ สมบัติ เบิกบาน สิไปเลี้ยงอยู่ไสล่ะล่ะ มีหม่องเลี้ยงอยู่บ่ สิเอาไปเทลงในโอ่งน้ำมันบ่ใหญ่
เราไปเอา
จุฑารัตน์ หวังผล
ใส่ผ้า
จันที ศรีสงคราม กาญจนา สมฤทธิ์ ณัฐพล จันทร์ธรรม ใส่อยู่ไสล่ะ ไปซอยนั่นมันได้ยินได้เสียง วิชัย ชัยยาลิส นามสกุลนี่มาทางไหนคือบ่ได้ยิน สมเกียรติ แจ่มจำรัส เนี่ย คือจังขับตั้งผีนั่น บุญคง ทองเปลว ครับ สมใจ มุสิพันธ์ นาดี งามล้ำ ผัวเป็นคนบ้านหนองขี้เหล็ก เปลี่ยนนามสกุลออกมา
วันนี้ก็จะมี
โอ้ บ่ทันสมรส โอ้ย รุ่นนี้ก็สิขายได้อีกบ่เนาะ สามีบ่ทันสมรสอยู่
นายกนะครับ
อันนั้นที่จูงนำน้อยๆ สองตัวนั่นบ่ได้สมรสแม่นบ่ บ่ได้เกิดจากความภาคภูมิใจอีหยังเลยแม่นบ่ ถืกบังคับมา อ๋อ สำราญ วงพิมพ์สงพิมพ์ในนามสกุลนี่
นี่ก็ รอรถอย่างเดียวครับ รอรถ
พิมพ์ผิดหลายชื่อเลยเด้อ พิจารณา
ดนตรีก็มา
บักได้พิมพ์นี่
เราน่าจะพักผ่อนนะครับ ประมาณสักบ่าย 2 บ่าย 3
ครั้งที่ 1
การขึ้นเวที
ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 สราศี ศิรานี แพทย์นาดี ศิรานี แพทย์นาดี อ๋อครับผม โทษครับ สุริวรรณ วันทุม อ๋อ สุรศักดิ์มาแทน สมพ่ออยู่ว่าสุริวรรณบัดลงชื่อสุรศักดิ์ว่าซั่น เพชรปทุมมาศ จันทร์สุพรรณ พาลุน โอ้ ตั้งพุ่นบ่ พรชัย ตามรายชื่อเลยนะครับ ลำดับแรกครับ เรียนเชิญ คุณจิรพงษ์ ดีนานนะครับ รับพันธุ์ปลาจาก อบต. พระแก้ว ดีนนท์เนาะ ฮะ งามสุขุม โอ้ คนงามคือบ่มีชื่อวะ เอามาเพิ่มชื่อให้หน่อย งามสุขุมนะ นั่งอยู่นี่มีไผบ่มีชื่อเนี่ย ลืมถาม บ่มีเนาะ งาม อ๋อ งามสุขุมมา งามสุขุมมาก่อนเลยก็ได้ มีอยู่ มีอยู่ ลืมอ่าน คนที่สาม คนที่สาม สมบัติเบิกบาน
ก็ 20 นาทีฮอด
สมอาจผ่าน อำพรผ่าน ปัทมาวดีผ่าน คำพองผ่าน เสนอผ่าน อิทธิฤทธิ์ ธนุเจต